ครั้นถึงสนามยุทธนา แลเห็นอนุชา พินาศกราดกลิ้ง กลางพล เฮ้ย
ต้องหอกโมกขศักดิ์ ฤทธิล้น องค์พระ พุทธพล กระชากชักเอ่ย ซึ่งหอกมาร
เฮ้ย บ่ขยื่น มิเลื่อนหลุด เกรงน้องนุช จะวายปราณ สมเด็จ พระอวตาร ก็สุดพระองค์ เอ๋ยลงโศกี เฮ้ย